เป็นร้านที่เมนูครบกว่าซุปเปอร์มาร์เก็ตซอยลาดพร้าว
แถว
เจ็ดสิบร้านลูกชิ้นปลาพอพาณิชย์ร้านที่มีเมนูเยอะทั้งก๋วยเตี๋ยวหมี่เกี๊ยวและเย็นตาโฟไปถึงเมนูข้าวมันไก่สิงคโปร์ข้าวหมูแดงหมูกรอบและยังมีข้าวต้มปลาเก๋าใครที่หิวแบบเลือกไม่ได้ตามมาที่นี่เลยเพราะเมนูเขาเยอะสุดๆ
เอ็ด เป็น บะ รวม และ และ เพราะ
เราสั่งมาลองหลายเมนูมากเริ่มกันที่เมนูแรกอย่างเย็นตาโฟหม้อไฟเสิร์ฟมาแบบเครื่องแน่นๆล้นๆแบบนี้เลยหม้อนี้ทานกันสองคนคืออิ่มจนจุกรสชาติคือดีมากไฮไลท์คือก๋วยเตี๋ยวลูกชิ้นปลาเนื้อปลาสดเนื้อปลาคือแบบสดเส้นนุ่มน้ำซุปอร่อยกลมกล่อมลูกชิ้นปลาคือเนื้อเด้ง
มาก เสิร์ฟ หม้อ รส ส่วน เด้ง ลูก ตามมาด้วยบะหมี่หมูแดงฮ่องกง
หมูแดงฉ่ำๆเนื้อเกี๊ยวแน่นๆอร่อยนัวมากกินเพลินสุดสายข้าวต้องลองข้าวต้มปลาเก๋าเป็นเมนู
อร่อย ใส่ เป็น
clean clean แต่โคตรอร่อยน้ำซุปเขากลมกล่อมเป็นเอกลักษณ์ไม่เหมือนร้านไหนเลยเมนูนี้ต้องลองและยังมีเมนูข้าวอย่างข้าวมันไก่สิงคโปร์หอมนุ่มไก่แบบชิ้นใหญ่คำโตมากราดด้วยน้ำซอสของร้านที่เข้มข้นมาทานคู่กับข้าวมันของทางร้านน้ำจิ้มสูตรของร้านกินแบบ
น้ำ เม และ ให้ เอา และ เรา
mix รวมกันไปเลยรสชาติคืออร่อยเข้ากันมากจะกินไก่แบบ
รส หรือ
pure ๆก็อร่อยและยังมีข้าวหมูแดงหมูกรอบเสิร์ฟมาแบบหนังแตกกรุบหมูกรอบเบอร์ต้องไลท์และปิดท้ายด้วยของทานเล่นอย่างยำหนังปลากรอบเมนูเด็ดหนังปลากรอบของร้านมาทำยำปกติทานคู่ก๋วยเตี๋ยวแต่กินแบบยำอร่อยมากและยังมียำลูกชิ้นปลารวมกันแบบสดๆยำกันแบบด่วนๆชาติน้ำยำเขาแซ่บมากหรือจะทานเป็นแบบลูกชิ้นปลาลวกจิ้มร้านเขาก็มีเสิร์ฟมาแบบร้อนๆทานคู่กับน้ำจิ้มซีฟู้ดคืออร่อยมากส่วนใครเป็นสายเกี๊ยวลวกจิ้มก็มีนะออเดอร์คือทำแบบสดร้านนี้คือตอบโจทย์ทุกอารมณ์จะสายเส้นสายข้าวหรือสายยำก็จบในร้านเดียวใครอยู่แถวนี้บอกเลยได้ลองหนึ่งครั้งต้องซ้ำตลอดพิกัดซอยลาดพร้าว
และ เสิร์ฟ ใส่ และ เอา ปกติ และ ทำ รส หรือ เสิร์ฟ ส่วน ทุก ใหม่ หิว ใคร ไป
เจ็ดสิบเอ็ด ถนนนาคนิวาสอยู่ใกล้ปั๊มพีทีเลยมีป้ายบอกจอดวันคู่วันคี่ด้วยปักหมุดแล้วไปลองกันนะ
อยู่ ร้าน รีบ